หัวหน้าห้องบอกค่ะ
เรามาทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนั่งลง
ขอบคุณครับคุณครู
นะคะนักเรียนวันนี้เรามาต่อเนื่องจากคาบที่แล้วกันนะคะเรามาเรียนกันในหัวข้อชื่อหัวข้ออะไรคะไหนอ่านพร้อมกันสิ
การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อีกครั้งหนึ่งเอาใหม่พร้อมกัน1 2 3
การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาใน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพูดต่อนิดหนึ่งในชีวิตประจำวันว่านักเรียนจะทำอะไรบ้างในชีวิตประจำวันนักเรียนจะใช้ หลักพอเพียงที่เราเรียนกันมาแล้วค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร เดี๋ยวมาดูต่อ ในครั้งที่แล้วนักเรียนรู้อะไรไปบ้างแล้วคะสิ่งที่นักเรียนรู้แล้วคืออะไร
ความ
ความหมายของ
เศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงเรารู้แล้วเศรษฐกิจพอเพียงนะคะหมายถึงอะไรคะ การ ออกการพึ่งตนเองการมีสติรับผิดชอบถูกไหมคะ ต่อไปเรารู้อะไรอีกคะ
หลักปรัชญา
หลักปรัชญาของ
เศรษฐกิจพอเพียง
เป็นยังไงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วยอะไรนะ
สาม
สาม
ห่วงเงื่อนไข
ประกอบไปด้วย3ห่วง2เงื่อนไข นะคะห่วงแรกมีอะไรบ้าง3ห่วงนั้นมีอะไรบ้างคะ1
ความพอประมาณ
ความพอประมาณ 2มีเหตุผลตอบดังๆเลย3
มีเหตุผ ล มีภูมิคุ้มกันตัวที่ดี
เก่งมากกับ2เงื่อนไขคือเงื่อนไขอะไรบ้างคะ1
เงื่อนไขคุณธรรม
เงื่อนไขคุณธรรมกับ
เงื่อนไขความรู้
เก่งมากเยี่ยมมากทุกคนปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะนะคะทำได้ในคาบที่แล้วเก่งมาก สำหรับวันนี้นักเรียนต้องการรู้อะไร สิ่งที่นักเรียนต้องการรู้ในวันนี้คืออะไรคะ การประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ มาดูกันต่อ10ความพอเพียงของฉันในวันนี้ ให้นักเรียนบอกมาคนละ1ข้อสิคะ ว่าเราทำอะไรบ้างที่เป็นความพอเพียงแล้วหรือยัง
เอาเงิน
หนึ่งเอายกมือเลยอะค่ะแล้วกัน
เอาเงินค่ะ
ออมเงินหนึ่งต่อไปเร็วๆช่วยกันบอกหน่อยสอง
พึ่งตนเอง
พึ่งตนเองพึ่งยังไงคะ ปั่นจักรยานมาโรงเรียนเองได้ไหมถือว่าพึ่งตนเองได้ไหมคะได้สาม
กินอาหารให้หมดครับ
เก่งมากกินอาหารให้หมดนะคะไม่ทานเหลือไม่ทานฟุ่มเฟือยต่อไป
ที่หลังก็ว่างู
เก่งมากกินอาหารครบ5 หมู่ให้เหมาะสมกับร่างกายนะคะต่อไป5
ใช้ยาสีฟันจนหมด
ใช้ยาสีฟันจนหมดไม่เหลือทิ้งเหลือขว้าง6
ก่อนออกจากห้องปิดไฟปิดพัดลม
เก่งมากปิดไฟปิดพัดลมก่อนออกจากห้องอะไรอีกช่วยประหยัดน้ำประหยัดไฟ7 อะไร
ใช้สมุดจนหมด
ใช้สมุดจนหมดหน้าไม่เหลือบรรทัดไว้เยอะๆนะคะมันจะเปลือง8
ใช้ดินสอจนหมด
ใช้ดินสอจนหมดเหมือนกันใช้ดินสอได้เอา9
ดินสอหาเอา ดินสอหาเอากลับมาหลอมใหม่ได้
ดินสอค่ะเอากลับมาหลอมใหม่ได้ไม่ต้องทิ้งเอาสิทำอะไรบ้างที่เราเด็กๆช่วยกันตอนเช้ามาทำอะไร ทำอะไรตอนเช้า
ทำความสะอาด
เก่งมากทำความสะอาดทั้งในห้องทั้งในพื้นที่ส่วนตัวและอะไรคะพื้นที่สาธารณะในรอบๆโรงเรียนปรบมือให้กับตัวเองหน่อย เก่งมากนะคะ ต่อไป มาดูกันจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรเราจะเรียนเรื่อง
การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่ออะไรล่ะเรียนไปเพื่ออะไรคะเพื่อ
บอกแนว
บอกแนว
การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวัน
อะไรบ้างที่จะเป็นแนวทางให้เราใช้ความพอเพียงมา ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะใช้ความพอเพียงได้อย่างไร นะคะอะไรบ้างมาดูกัน อันนี้เราเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้เราทบทวนกันไปแล้วหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย
สาม
3ห่วงและ
หมวด สองเงื่อนไข
2 เงื่อนไข ทั้งหมดนี้ประกอบเป็นทางสายกลางนะคะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าถ้าเรายึดตามนี้เราจะเดินทางสายกลางคือไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไปนะ สามห่วงมีพอประ
มา
มาณอะไรคะมีเหตุ
เหตุผล
มี
ภูมิปัญญ
สองเงื่อนไขประกอบด้วยเงื่อนไขความ
รู้
รู้อะไรล่ะรอบรู้
รอบคอบระมัดระวัง
กับอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเงื่อนไข
เงื่อนไขคุณธรรม
มีอะไรบ้างคือ
สุจริตอดทนมีสติแบ่งปัน
มีสติแบ่งปันเก่งมากนะคะ มาดูหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะนักเรียน สำคัญยังไงช่วยกันคิดหน่อย ทำไมต้องมีเศรษฐกิจพอเพียงไม่มีได้ไหม
ได้
ไม่ได้ทำไมอ่ะ ทำไมต้องมีเศรษฐกิจพอเพียง เขาสอนอะไรเราคะเศรษฐกิจพอเพียงบอกแล้วที่
ความรู้
สอนให้เรา
ประหยัด
พึ่งตนเองได้ ใช่ไหมคะสอนให้เราประหยัดสอนให้เราอดออมสอนให้เรามีสติสอนให้เราเดินทางสายกลางใช่ไหมคะสอนให้เราเป็นคนดีความพอเพียงสอนเราทุกๆอย่างเลยใช่ไหมคะดังนั้นถ้าคนเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขใช้หลักความพอเพียงเนี่ย ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะถ้าทุกคนยึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทุกคนจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความ
สุข
นะคะนั่นคือความสำคัญ ของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาดูการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างที่หนึ่งอะไรคะนักเรียนที่นักเรียนสามารถทำได้
รับประทานอาหารครบห้าหมู่
หนึ่ง เมื่อกี้ รับประทานอาหารให้ครบ5 หมู่และรับประทานอาหาร
ปริมาณที่เหมาะสม
เหมาะสมกับตัวเองใครกินเยอะก็ตัก
เยอะ
เยอะใครกินน้อยก็ตัก
น้อย
แต่ที่สำคัญคืออย่าเหลือ
ค่ะ
อย่าทิ้งอย่าเหลือทิ้งเหลือขว้างทีนี้มาดูกิจกรรม พฤติกรรมเหล่านี้ควรปฏิบัติหรือไม่นักเรียนเห็นป้าย เหล่านี้ไหมคะ
เห็นครับ
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละคนออกมาหยิบป้ายแล้วบอกว่า แต่ละกิจกรรมที่นักเรียนได้ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัตินะคะเลขที่หนึ่ง ออกมาเลยค่ะหยิบหนึ่งแผ่นแผ่นเล็กๆนะคะแล้วบอกว่าควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติ ป้ายนี้คือป้ายอะไรคะให้เพื่อนดูด้วยป้ายอะไรคะ
ผ้า เย็บผ้าครับ
เย็บผ้า ซ่อมแซมเสื้อผ้าควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติคะ
ควรปฏิบัติครับ
เอาไปไว้ฝั่งไหนติดเลย โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะคนที่สองค่ะ สิ่งที่ควรปฏิบัติมาดูอะไรคะทานอาหารให้หมดสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติล่ะ
เปิดน้ำทิ้งไว้
เปลืองพลังงานเปลืองน้ำนะคะอะไรเนี่ย
กินอาหาร
โอ้ยเหลือเต็มโต๊ะเลยต่อไป เดี๋ยวครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ มีใบงานให้กับนักเรียนทำนะคะ นักเรียนเป็นกลุ่มอยู่แล้วครูให้ทำกลุ่มละ1แผ่น นะคะใบงานเป็นกลุ่มนะคะกลุ่มละ1แผ่น นักเรียนดูตามตัวอย่างใบงาน นะคะดูตามตัวอย่างใบงานนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหม
เห็นค่ะ
ดูในจอนะคะ ใบงานที่3นะคะเรื่องการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันนะคะให้นักเรียนเขียนแนวทางการนำเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันและให้ใส่เครื่องหมายถูกนะตกแต่งด้วยค่ะอย่างเช่นการใช้จ่าย นักเรียนควรจะเขียนอย่างไรดีคะที่จะให้เกิดความพอเพียง
ใจ
ใช้จ่ายยังไง
จ่ายอย่างประหยัด
ใช้จ่ายอย่างประหยัดประหยัดยังไงลองบอกมาสิเนี่ยเมื่อกี้ใช้จ่ายยังไงคะ
ของฟุ่มเฟือย
สมมติไม่ซื้อของฟุ่มเฟือยควรจะอยู่ในหลักเศรษฐกิจพอเพียงข้อใดคะ พอประมาณมีเหตุผลหรือมีภูมิคุ้มกันที่ดีคะ
พอประมา ณ พอประมา
พอประมาณโอเคเข้าใจนะคะพร้อมนะ
ณ
ช่วยกัน กลุ่มละ1แผ่นนะคะ ทุกกลุ่มวางอุปกรณ์ค่ะ ทุกกลุ่มวางอุปกรณ์แล้วนั่งลงนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะนั่งลงเลยนั่งลงเลย นะคะเดี๋ยวให้ออกมานำเสนอทีละกลุ่ม ตามลำดับนะคะให้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่1นักเรียนเขียนเลยค่ะกลุ่มที่1กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่2เอาเขียนเลยค่ะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่3และกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่4ออกมาทีละกลุ่มเลยค่ะ นี่เลขอยู่แล้ว กลุ่มที่อยู่ข้างล่างนี่เขียนเลข2ไปนี่ อ่ะปรบมือให้กับกลุ่มที่1หน่อยค่ะ ทุกคนวางอุปกรณ์ตั้งใจฟังเพื่อนแนะนำตัวสวัสดีแนะนำตัวเองเสียงดังนะคะเสียงดังฟัง
สวัสดีครับผมชื่อวรพงศ์แก้วครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อชวินคำค่ายค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอาทัยชนกวิจิตรค่ะ บทที่หนึ่งครับ
ค่ะ
การใช้จ่ายอย่างประหยัด
การใช้
ไม่ฟุ่มเฟือย
ข้อที่1นะคะการใช้จ่ายอย่างประหยัดไม่ฟุ่มเฟือย
การนำหลัก เศรษฐกิจ
พอเพียง
การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ประเภทไหนคะ
ประเภทพอประมาณครับ
โอเค ข้อที่2
การแต่งกาย การแต่งกายที่เหมาะสม
แต่งกายเหมาะสม
การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ค่ะต่อไป
การรับประทานอาหาร
มาทีหลัง
รับประทานอาหาร
ฟังเพื่อนด้วย
รับประทานอาหารครบห้าหมู่ การนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ พอประมาณ ขอบคุณค่ะ ครับ
เก่งมากนะคะทุกคนถูกต้อง นะคะสรุป เดี๋ยวทุกคนช่วยกันอ่านสรุปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้เราสรุปได้ว่าอย่างไรคะ1 2 3
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนควรใส่ใจและนำมาปฏิบัติเพื่อความสุขความเจริญของตัวเราครอบครัวสังคมให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่ทำอะไรเกินตัวไม่เบียดเบียนผู้อื่น
สรุปแล้วเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญไหมคะ
มี
เศรษฐกิจพอเพียงอยู่รอบๆตัวเราได้ไหมคะ
ได้ครับ
เราสามารถนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้นะคะดังนั้นเศรษฐกิจพอเพียงจึงมีความสำคัญมากทำให้คนเราเป็นยังไงคะพึ่งตนเองได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินไม่ต้องไปลักขโมยของใครถ้าทุกคนมีความพอเพียงอยู่ในตัวทุกในสังคมนั้นก็จะมีความ
ตนเอง
สุขนะคะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขโอเคนะคะ ตัวแทนส่งใบงานครูด้วยค่ะ ตัวแทนเอาใบงานมาส่งครูด้วยนะคะ สำหรับภาคหน้า นะคะในบทเรียนต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรคะ หน้าที่เบื้องต้นของเงินนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อสำหรับวันนี้ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะนั่งลงค่ะ